วันนี้ผมอยากชวนคุณทำสิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่มันคือประตูด่วนจากมือคันไปสู่มือคมในเวลาเพียงหนึ่งวัน เราจะวินิจฉัย overtrade ของคุณให้เห็นกับตา เห็นแบบที่หลบไม่ได้ เห็นจนคุณยอมรับและยกมือสัญญากับตัวเองได้จริงว่า พรุ่งนี้ฉันจะไม่ลั่นแบบเดิมอีก ไม่ใช่ด้วยคำคม ไม่ใช่ด้วยกำลังใจลอยๆ แต่ด้วยหลักฐานที่คุณเขียนเองกับมือในวันนี้ ผมอยากให้คุณหยิบสมุดหนึ่งเล่ม ปากกาหนึ่งด้าม วางโทรศัพท์คว่ำหน้า หายใจยาวหนึ่งครั้ง และบอกตัวเองเงียบๆว่า วันนี้ทั้งวันคือห้องตรวจของฉัน และฉันจะออกจากห้องนี้พร้อมแผนที่ชัดเจน เริ่มจากความจริงที่ขมหน่อย แต่ปลอดภัยกว่าโกหกตัวเอง Overtrade ไม่ใช่แค่กดเยอะ Overtrade คือการกดนอกเงื่อนไขของระบบคุณ กดเพราะอยากกด กดเพราะเหงา กดเพราะโลภ กดเพราะกลัว กดเพราะคิดว่าคราวนี้คงไม่เป็นไร ทั้งหมดนี้ทำลายค่าเฉลี่ยระยะยาวอย่างเงียบๆ จนคุณเข้าใจผิดว่าระบบไม่ดี ทั้งที่จริง ๆ แล้วคนกดไม่ได้ทำตามระบบ คุณจะเลิกลั่นได้ก็ต่อเมื่อคุณมองเห็นรูปหน้าของ Overtrade ตัวเองชัดๆ และรู้ว่าในหนึ่งวันมันโผล่มาในกี่ฉาก กี่วินาที กี่จุดที่มือคุณสั่น วันนี้เราจะจับมันให้อยู่หมัด ก่อนเปิดจอผมขอเวลาแค่ สิบห้า นาที เราจะตั้งพื้นที่ตรวจร่างกายพฤติกรรมของคุณเอง วางสมุดไว้ตรงหน้าซ้ายมือ เปิดหน้าว่างแล้วเขียนชื่อวันนี้ลงไป ให้ตั้งคำถาม สาม บรรทัดแบบซื่อๆว่า สภาพใจตอนนี้อยู่ระดับไหนตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ พลังงาน อารมณ์ ความชัดเจน เอาตัวเลขจริง ไม่ใช่ตัวเลขที่อยากเป็น ถ้ารวมคะแนนแล้วต่ำกว่า ยี่สิบ บอกตัวเองเลยว่า วันนี้ฉันเริ่มด้วยขนาดเล็ก ใช้โหมดดูชี้ผ่านก่อน สิบห้า นาทีแรก ถ้าคะแนนพอได้ก็บันทึกต่อว่า ระบบของฉันต้องการเงื่อนไขอะไรบ้างก่อนเข้า และวันนี้ฉันสัญญาว่าจะกดเฉพาะเมื่อ สอง เงื่อนไขนี้มาพร้อมกัน เว้นวรรคหนึ่งบรรทัดแล้วเขียนประโยคสั้นๆ ที่เป็นเชือกนิรภัยเช่น ยังไม่ครบ สอง เงื่อนไข เท่ากับไม่แตะ ให้หนาที่สุดเท่าที่หัวใจคุณจะยอมรับได้ ยกสายตาขึ้นจากกระดาษแล้วมองโต๊ะทำงานของคุณเหมือนมองหากับดักในเขาวงกต คุณเห็นอะไรที่กระตุกมือคันบ้าง การแจ้งเตือนที่เด้งถี่เกินไป หน้าต่างโซเชียลที่ยังเปิดอยู่ ปุ่ม Market Order ที่วางไว้ง่ายเกินไป กดได้เดี๋ยวนี้ ผมอยากให้คุณลุกขึ้น ปิดสิ่งที่ไม่จำเป็น ย้ายปุ่มที่เสี่ยง ทำให้การกดคำสั่งต้องผ่านแรงเสียดทานเล็กๆเสมอ ตั้งให้ตัวคำสั่งของคุณบังคับกรอกจุดยอมแพ้และจุดเป้าหมายก่อนยืนยัน ทุกเสี้ยววินาทีที่คุณเพิ่มแรงเสียดทาน คือกำแพงกันวูบวาบในสมอง คุณไม่ได้อ่อนแอหรอก คุณแค่ยังจัดสนามให้แพ้อารมณ์ง่ายเกินไป กลับมาที่สมุดบรรทัดถัดไปให้เขียนคำเตือนอัตโนมัติของฉันสองประโยคสั้นๆ ไว้สำหรับวันนี้ ประโยคแรกใช้เตือนเมื่ออยากเอาคืน เช่น ฉันไม่พิสูจน์อะไร นอกจากพิสูจน์ว่าฉันทำตามระบบ ประโยคที่ สอง ใช้เตือนเมื่ออยากได้เพิ่ม เช่น ถึงเป้ากำไรวันนี้ ฉันปิดจอรักษาโมเมนตัม คุณจะอ่าน สอง ประโยคนี้ทุกครั้งที่หัวใจเริ่มดังขึ้นกว่ากราฟ เราย้ายเกมจากสนามต่อสู้มาเป็นสนามซ้อม ทุกการเตือนคือการดึงตัวเองกลับมาที่เส้นกลาง เข้าสู่เวลาจริง เป้าหมายไม่ใช่การชนะตลาด แต่คือการจับพฤติกรรมของเราให้ได้คาหนังคาเขา คุณจะบันทึกทุกไม้ด้วยภาษาเดียวกันหมด คือหน่วย R ไม่ใช้จำนวนเงิน ไม่ใช่ความรู้สึก แค่ตัวเลขง่ายๆว่าไม้ที่ หนึ่ง ผลลัพธ์กี่ R และก่อนกดครบ สอง เงื่อนไขหรือเปล่า ถ้าครบให้วงคำว่าโอเค ถ้านอกเงื่อนไขให้เขียนคำว่า โอ ที ใหญ่ๆ ตรงท้ายบรรทัด และเพิ่มเครื่องหมายเตือน หนึ่ง ดอก เราไม่ได้จับผิดเพื่อทำร้ายตัวเอง แต่เพื่อดูว่ามือคันของเรามีหน้าตาแบบไหน และมันโผล่มาเมื่อไหร่ ทุกครั้งก่อนจะกดให้คุณหยุดหายใจสั้นๆ หนึ่ง รอบ สี่ วิ กลั้น สอง วิ แล้วคาย หก วิ พร้อมถามตัวเอง สาม คำถามที่ไม่เคยโกหก หนึ่ง ถ้าฉันรออีกแท่งข้อมูลใหม่จะเข้ามาไหม สอง สอง เงื่อนไขของฉันครบจริงไหม หรือกำลังนับ หนึ่ง เป็น สอง สาม จุดยอมแพ้ที่วางไว้อยู่ตรงไหน และฉันโอเคที่จะยอมแพ้เล็กๆ ตรงนั้นไหม ถ้าสามคำตอบนี้ไม่ใช่คำว่าใช่ ให้คุณวางมือ หันไปอ่านประโยคเตือนอัตโนมัติที่คุณเขียนไว้ แล้วปล่อยผ่าน ยิ่งคุณปล่อยผ่านสัญญาณเคียมได้บ่อยเท่าไหร่ เสียงวูบวาบในหัวจะค่อยๆ แผ่วลงจนคุณเริ่มแยกออกว่าอะไรคือโอกาส อะไรคือหลุมพราง กลางวันให้คุณตั้งสัญญาณเตือนตัวเองทุกชั่วโมง เมื่อเสียงดังขึ้นคุณปิดตา สามสิบ วินาที หายใจสองรอบแบบเดิมแล้วเปิดสมุดจิ้มดูว่าตั้งแต่เช้าคุณมี โอ ที ไปกี่ไม้ ถ้าเกินหนึ่งให้คุณประกาศพัก สิบห้า นาทีโดยไม่ต่อรอง เพราะวันนี้เป้าหมายของเราคือวินิจฉัย ไม่ใช่กอบกู้ และการพักคือข้อมูลชั้นดีว่าอะไรทำให้คุณหลุดจากราง การตั้งเบรกเล็กๆระหว่างวันไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่เป็นการปกป้องห้องตรวจของเราไม่ให้ถูกเผาไปด้วยไฟอารมณ์ เหตุผลที่ผมให้คุณใช้หน่วย R เพราะมันปลดปล่อยคุณจากตัวเลขเงินที่รบกวนสมอง หนึ่ง R เท่ากับความเสี่ยงต่อไม้ที่คุณยอมเสียได้ ถ้าคุณแพ้ตามแผนก็คือลบ หนึ่ง R ถ้าคุณชนะตามแผนที่วางไว้ก็คือบวก สอง R หรือมากกว่านั้น คุณจะเริ่มเห็นว่าปัญหาของ Overtrade ไม่ใช่แค่กดเยอะ แต่คือการกดที่กดทับค่าเฉลี่ยระยะยาวให้ติดลบโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณจดได้ชัดพอ ตอนเย็นเราจะคำนวณค่าเฉลี่ยต่อไม้แบบง่ายๆ เพื่อมองเห็นว่าการลั่นหนึ่งไม้ทำลายแรงของไม้ดีๆ ไปกี่ไม้ ระหว่างวันคุณจะเริ่มได้ยินเสียงสองชนิดชัดขึ้น เสียงแรกเหมือนกระซิบว่ากดเถอะคราวนี้น่าจะใช่ เสียงนี้มักมาเร็ว มาพร้อมภาพในหัวว่า เดี๋ยวหลุดรถไฟ อีกเสียงหนึ่งต่ำกว่าและนิ่งกว่า มันพูดว่าเงื่อนไขยังไม่ครบ ระบบยังไม่ยืนยัน คืนนี้ผมอยากให้คุณตั้งใจฝึกฟังเสียงหลังให้ชัดกว่าปกติ ทุกครั้งที่คุณเลือกเสียงหลังให้ทำเครื่องหมายดาวเล็กๆไว้ท้ายบรรทัดเหมือนแจกเหรียญให้ตัวเอง เหรียญนี้ไม่มีราคาในตลาด แต่มีค่ามากในห้องตรวจของเรา เพราะมันบอกว่าคุณกำลังสร้างกล้ามเนื้อที่ใช้คุมมือคันได้จริง คุณอาจจะถามว่าแล้วถ้าผิดกติกาไปแล้วระหว่างวันล่ะทำยังไง ไม่ต้องเฆี่ยนตัวเอง แค่เปิดหน้าว่างในสมุดแล้วเขียน สี่ ประโยคสั้นๆ ลงไปว่า ฉันทำผิดกติกาข้อไหน ทำก่อนกดรู้สึกอย่างไร ไม้ถัดไปฉันจะลดความเสียหายยังไง และ สิบ นาทีจากนี้ฉันจะทำอะไรเพื่อตั้งเครื่องวัดใจใหม่ บางครั้งคำตอบคือดื่มน้ำสิบจิบ บางครั้งคือเดินไกล สิบ ยี่สิบเก้า บางครั้งคือปิดจอครึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาอ่านประโยคเตือนอัตโนมัติอีกครั้ง การแสดงความเมตตากับตัวเองในห้องตรวจไม่ใช่การปล่อยปละ มันคือการยืดอายุอาชีพนักเทรดของคุณให้นานพอที่จะเก็บเกี่ยวค่าเฉลี่ย ช่วงบ่ายอาจมีข่าวแรง กราฟจะสาดเหมือนพายุ คุณจะได้ยินเสียงวูบวาบตะโกนใส่หู เข้าเดี๋ยวนี้ ผมอยากให้คุณตอบกลับด้วยเสียงที่เตรียมไว้ตั้งแต่เช้า หลังข่าวรอ สามสิบ นาที หรือวันนี้ถ้าพลาดสองไม้จบวันทันที กติกาสั้นๆ แบบนี้คือเสากลางเต็นท์ในวันที่ลมแรง เหตุผลที่หลายคนพัง ไม่ใช่เพราะไม่มีระบบ แต่เพราะระบบไม่มีเสากลาง ระหว่างที่รอ คุณทำงานที่มองไม่ค่อยเห็น คือลดความเร็วของตัวเองให้สอดคล้องกับความเร็วของตลาด นี่คือวินัยแบบนุ่มนวลที่ราคาตอบแทนคุณในระยะไกล ตอนเย็นเมื่อปิดจอ ถึงเวลาพาผลเลือดของวันนี้ เปิดหน้าขวาของสมุดแล้วจดผลทุกไม้เป็น R เมื่อรวมกันแล้วได้ตัวเลขเท่าไหร่ แยกไม้ที่เข้าเงื่อนไขกับไม้ที่ลั่นออกจากกัน คุณจะได้ สอง กอง กองแรกคือไม้คุณภาพ กองที่ สอง คือไม้ทำลายค่าเฉลี่ย ต่อไปคำนวณง่ายๆ ว่าไม้ทั้งหมดกี่ไม้ ในกองคุณภาพกี่ไม้ ในกองลั่นกี่ไม้ แล้วตอบคำถามนี้กับตัวเองว่า วันนี้ฉันกดไปกี่เปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีเงื่อนไขครบถ้วน เปอร์เซ็นต์นี้คือเงาของ Overtrade ที่ซ่อนอยู่ในทุกพอร์ต ถ้าคุณได้ ยี่สิบ จากร้อยอย่าตกใจ นี่คือวันที่คุณเริ่มเห็นมันจริงจังเป็นครั้งแรก เมื่อมีตัวเลขแล้ว เราจะตั้งชื่อให้มันเพื่อทำให้มันเชื่อง เรียกมันว่าอัตราลั่นของคุณในวันนี้ แล้วตั้งชื่อฟังดีว่าอัตราไม้คุณภาพ คุณไม่ต้องจำสูตรที่สลับซับซ้อน ค่าเหล่านี้คือสัดส่วนง่ายๆ ที่บอกว่าในหนึ่งวัน คุณอยู่กับระบบแค่ไหน ต่อจากนี้เราจะวัดอีก สองถึงสาม วันเพื่อหาเส้นฐาน แต่ค่าของวันนี้สำคัญที่สุด เพราะมันพาคุณออกจากคำว่า ฉันน่าจะลั่นบ่อย ไปสู่คำว่า ฉันลั่นใน สาม ช่วงเวลานี้ และนี่คือทางแก้ของฉัน นอกจากสัดส่วน ผมอยากให้คุณให้คะแนนวินัยของตัวเองหนึ่งถึงร้อยด้วยความซื่อสัตย์ ถ้าต่ำกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ ให้คุณเขียนประโยคต่อท้ายทันทีว่า พรุ่งนี้ฉันจะลดขนาดสัญญาลงครึ่งหนึ่ง หรือจำกัดจำนวนไม้สูงสุดหนึ่งไม้ เหตุผลที่ต้องผูกขนาดเสี่ยงกับคะแนนวินัย เป็นเพราะเราต้องการสัญญาณให้สมองเห็นชัดเจนว่า ความซื่อสัตย์มีผลกับกระเป๋าจริง เมื่อคุณทำแบบนี้หลายวัน สมองจะเริ่มร่วมมือคำว่าทำตามระบบจะเปลี่ยนจากความพยายามเป็นนิสัย ย้อนกลับไปดูบันทึกช่วงที่คุณเกือบกด แต่ไม่กดทำสัญลักษณ์ไว้ตอนกลางวัน คุณจะเห็นว่ามันมีพลังมากกว่าที่คิด ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่กดเพราะไม่ครบเงื่อนไข คุณกำลังเก็บกำไรแบบที่กราฟไม่แสดง คุณกำลังไม่เสียเลือดโดยไม่จำเป็น และนี่ต่างหากคือจุดที่พอร์ตนิ่งขึ้นอย่างเงียบๆ นักเทรดส่วนใหญ่มองไม่เห็นกำไรจากการไม่ทำ เพราะมันไม่มีตัวเลขวิ่งขึ้น แต่สมุดของคุณวันนี้จะทำให้มันมองเห็นได้ คุณสามารถให้คะแนนพิเศษหนึ่งแต้มทุกครั้งที่ไม่กด เพราะไม่ครบเงื่อนไข แล้วรวมคะแนนพิเศษนี้ไว้ท้ายหน้า เป็นเหรียญทนต่อความอยากที่คุณมอบให้ตัวเอง ผมอยากให้คุณมองดู สาม ฉากที่ Overtrade มักโผล่บ่อยที่สุด ฉากแรกหลังแพ้ไม้แรก คุณอยากเอาคืน ฉากที่ สอง หลังชนะใหญ่ คุณอยากได้เพิ่ม และฉากที่ สาม ในช่วงเงียบที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คุณอยากกดเพราะเบื่อ ถามตัวเองว่าตลอดวันนี้คุณเจอฉากไหนแรงที่สุด แล้วคุณรับมือยังไง ถ้าฉากแรกแรง ให้เขียนสคริปต์ สิบ วิแบบอ่านออกเสียงว่า ฉันไม่พิสูจน์ ฉันพัก สิบห้า นาที ถ้าฉาก สอง แรง ให้เขียนว่าถึงเป้าแล้วฉันปิดจอเพื่อรักษาโมเมนตัม ถ้าฉาก สาม แรง ให้เขียนว่า ความเงียบคืองาน รอ สอง เงื่อนไขเท่านั้น พรุ่งนี้คุณจะนำสคริปต์นี้ไปแปะมุมจอ แล้วอ่านทุกครั้งที่ฉากนั้นกลับมา คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องจริงจังกับแค่หนึ่งวัน เพราะ หนึ่ง วันคือโมเดลย่อส่วนของคุณทั้งคน คุณจะเห็นจากเช้าถึงเย็นว่าคุณชอบลื่นตรงไหน เสียงไหนชนะคุณบ่อยสุด และกติกาไหนช่วยคุณมากสุด หนึ่ง วันคือภาพถ่ายที่คมชัดที่สุดของนิสัยของคุณในตลาด พอคุณเห็นภาพนี้แล้ว คุณจะไม่ตัดสินตัวเองแบบรวมๆอีกต่อไป คุณจะตัดสินตามฉากและแก้ตามฉาก และนี่คือวิธีที่นักเทรดมืออาชีพโค้ชตัวเอง ไม่ต้องมีใครยืนตะโกนข้างๆ แค่มีสมุด ปากกา และความซื่อสัตย์ ก่อนปิดสมุดคืนนี้ ให้คุณเขียนบทเรียนหนึ่งบรรทัดสำหรับวันพรุ่งนี้ บรรทัดนี้ต้องอ่านแล้วขยับตัวได้ทันที ไม่ใช่คำหรูที่ยากต่อการทำ เช่น ยังไม่ครบสองเงื่อนไข ฉันไม่แตะ หรือได้ สอง อาร์ วันนี้ปิดจอ หรือแพ้ไม้แรกพัก สิบห้า นาที บรรทัดเดียวนี้คือเข็มทิศที่คุณจะเจอทุกเช้าก่อนเปิดจอ แล้วตั้งเตือน สอง เวลาไว้เรียบร้อย ก่อนเปิดตลาดเตือนให้อ่านสคริปต์สั้นๆ แล้วดูบรรทัดเข็มทิศ หลังปิดตลาดเตือนให้เขียนหน้าขวาให้จบ เคร่งครัดกับ สิบ นาทีนี้เหมือนนัดสำคัญกับคนที่คุณรัก เพราะจริงๆ แล้วมันคือการนัดกับตัวคุณเอง ผมอยากเล่าเรื่องสั้นๆ ของนักเทรดคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองไม่มีทางเลิกลั่น เขาเป็นคนแกร่งแล้วจริงจัง แต่มือคันเวลาตลาดเสียงดัง เขาเริ่มแบบเดียวกับคุณวันนี้ เช้าเขาให้คะแนนสภาพใจต่ำ เลยเริ่มด้วยขนาดเล็ก บ่ายเจอข่าวแรง เขาอ่านสคริปต์หลังข่าวรอ สามสิบ นาที แล้วไม่กด ตอนเย็นเขานับ โอ ที ได้ หนึ่ง ครั้ง โอ เค ได้ สี่ ครั้ง ค่าเฉลี่ยทั้งวันบวกเล็กน้อย แต่สิ่งที่เขาภูมิใจคือดาว ห้า ดวงที่เขาติดไว้ท้ายบรรทัด เพราะไม่กดตอนอยากกด ผ่านไป เจ็ด วัน เขาเห็นว่าดาวของเขาเยอะขึ้น และ โอ ที หายไปครึ่งหนึ่ง เขาไม่ได้กลายเป็นคนใหม่ เขาแค่เลิกหลอกตัวเองว่าสักวันหนึ่งจะเลิกลั่นโดยไม่ทำอะไร วันนี้เขาทำ และสมุดคือพยาน เมื่อคุณอ่านมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สู้คนเดียว คุณมีระบบที่คุณค่อยๆ ประกอบขึ้นจาก อี พี ก่อนหน้า
วงล้อ Review Plan Act สมุด สอง หน้า State Strategy Score Mindset Script สามสิบ วิ คำถามแก้ปัญหาเชิงทางออก และตอนนี้การวินิจฉัย Overtrade ใน หนึ่ง วัน ทุกชิ้นเชื่อมกันเป็นสะพานให้คุณเดินจากความหวังสู่ความจริง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่เคยวันละนิด พรุ่งนี้เช้าก่อนเปิดจอ กลับมาที่หน้าซ้ายของสมุด อ่านเข็มทิศหนึ่งบรรทัดของคุณดัง ๆ ให้หัวใจได้ยิน หายใจ สี่ สอง หก หนึ่ง รอบ มองจอด้วยสายตากว้าง ไม่ไล่ราคา ไม่ไล่อารมณ์ ก่อนกดทุกครั้งถาม สามคำถามทอง และเมื่อจบวัน กลับมาให้คะแนน ซื่อสัตย์กับตัวเองเหมือนคืนนี้ แล้วเขียนบทเรียนหนึ่งบรรทัดสำหรับอีกวัน วนแบบนี้ เจ็ด วัน คุณจะเห็นตัวเลขที่ทำให้คุณยิ้มให้ตัวเองเงียบๆ อัตราไม้คุณภาพสูงขึ้น อัตราลั่นต่ำลง คะแนนวินัยนิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเชื่อคำพูดที่คุณเคยเขียนว่า ยังไม่ครบสองเงื่อนไข ฉันไม่แตะ เพราะมันไม่ใช่คำพูด มันคือบุคลิกใหม่ของคุณในตลาด ถ้าคุณพร้อม ปิดคลิปนี้ แล้วหยิบปากกา เปิดหน้าซ้าย เขียนคะแนนสภาพใจ เงื่อนไข สอง ข้อ ขนาดเสี่ยง และประโยคเตือนอัตโนมัติ ตั้งเตือน สอง เวลา ย้ายปุ่มที่เสี่ยง ปิดการแจ้งเตือนไม่จำเป็น กลับมานั่งตรงๆ แล้วเริ่มวันของคุณในฐานะคนไข้ที่กล้ารักษาตัวเอง ผมสัญญากับคุณว่า แค่หนึ่งวันคุณจะเห็นแผลชัดขึ้น และเมื่อเห็นชัด คุณจะไม่ยอมปล่อยให้มันเปิดอยู่เฉยๆอีกต่อไป เลิกลั่นวันนี้ไม่ใช่ประโยคขายฝัน มันคือการตัดสินที่คุณทำได้ใน สิบ นาทีแรกของเช้า แล้วรักษาไว้ด้วย สิบ วินาทีเล็กๆ ก่อนทุกไม้ จากวันนี้ไป มือคุณจะคมขึ้น ไม่ใช่เพราะตลาดใจดีขึ้น แต่เพราะคุณกล้าซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น และนั่นแหละ คือชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุดของนักเทรดตัวจริง
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป